สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวนันทิกานต์ เงินโรจน์ประดิษฐ์ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ เลขที่ สามสิบ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกค่ะ ที่ดิฉันได้ศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนาค่ะ อ่า บ่อเกิดศาสนานะคะ หรือว่าสาเหตุของการกำเนิดของศาสนาเนี่ย มีความแตกต่างกันค่ะ แต่แต่ละการพิสูจน์ความเชื่อนะคะ ต้องใช้เหตุผลและ หลักฐานมายืนยันนะคะ ถึงความถูกต้องความน่าเชื่อถือ ซึ่งมีผู้เสนอทัศนะต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งทัศนะต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่ถูกนำเสนอมาเนี่ย จะอธิบายถึงจุดกำเนิดของการกำเนิดศาสนาได้ค่ะ ทัศนะที่หนึ่งนะคะ ก็คือความไม่รู้ค่ะ ศาสนาเกิดจากความไม่รู้ของมนุษย์นะคะ เมื่อสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ย มนุษย์ไม่เข้าใจถึงเหตุผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ ชีววิทยา เมื่อกดเกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ทางธรรมชาติรอบตัวขึ้นเนี่ย เอ่อ เขาไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง ก็นำไปสู่ทัศนะที่สองนะคะ ก็คือ ศาสนาเกิดจากความกลัวค่ะ คือศาสนาเกิดจากความกลัว นั่นก็คือว่า ความกลัวเป็นผลจากความไม่รู้ค่ะ เอ่อ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเกิดมาได้อย่างไร เกิดความกลัวต่อเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ ทำให้พวกเขาเชื่อว่ามีสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเนี่ย มีอำนาจเหนือธรรมชาติมา และเขาก็เชื่อว่ามีอยู่จริง และพยายามที่จะค้นหาว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ให้มาคุ้มครอง มาเป็นที่พึ่งทางจิตใจค่ะ อย่างภาพนะคะก็คือเช่น ความเชื่อเรื่องพญานาคค่ะ ที่เกี่ยวกับชีวิตน้ำและธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะก็คือทัศนะที่หนึ่งและสองเนี่ยนำไปสู่ทัศนะที่สามได้ ก็คือว่า ศาสนาเนี่ยมาจากความเชื่อและประเพณีที่ผิดผิดบิดเบือนของมนุษย์นะคะ ก็คือ เนื่องจากว่าหากมนุษย์เนี่ยต้องการให้สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคุ้มครอง จึงจำเป็นที่จะต้องทำพิธีกรรมต่างๆ พากันบวงสรวงบ้าง บูชาบ้าง เพื่อแสดงความนับถือจงรักภักดีค่ะ เพื่อให้ปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอให้ชีวิตปลอดภัย และจากความเชื่อของกลุ่มคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี และพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งความเชื่อนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย ค่อยๆวิวัฒนาการเรื่อยมาค่ะ จนกระทั่งกลายเป็นลัทธิ และศาสนานั่นเองค่ะ ทัศนะที่ ตัวอย่างเช่นนะคะ อารยธรรมของชาวมายาค่ะ ที่บูชา บูชาเทพนะคะ โดยการบูชายัญมนุษย์ที่เป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ความเชื่อที่ทัศนะที่สี่ค่ะ ก็คือศาสนามาจาก อิทธิพลของคนสำคัญค่ะ ลัทธิหรือศาสนาต่างๆนะคะ โดยส่วนมากจะมีเหตุผลโดยความบริสุทธิ์ทางจิตใจของมนุษย์ค่ะ โดยที่ว่าไม่มีการบังคับ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อ คนในสังคมชุมชน เหล่านั้นนะคะ ก็สามารถเป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจค่ะ ให้คนส่วนมากเนี่ย มารวมกันได้ ไว้อีกประการหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การเคารพต่อวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยอดีตนะคะ หรือว่าจากรูปนะคะ ก็คือต้นไม้ที่ผูกผ้าสามสีค่ะ คนโบราณนะคะ ที่ไม่ต้องการให้ มีการตัดต้นไม้เนี่ย นิยมพันต้นไม้ใหญ่นะคะ ในป่าเพื่อคือประเพณีการบวชต้นไม้ค่ะ ส่วนการที่พันผ้าสามสีนี้นะคะ ก็คือการแสดงว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และดิฉันนะคะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ